ครับก็ วันนี้ก็มาทำคลิปตอบคำถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะก็ เอ่อ สำหรับเอ่อไก่ตัวไหนที่ไม่ค่อยกินข้าวเนาะกินข้าวน้อย แล้วก็กินข้าวเหลือแล้วก็ จะเป็นไก่ที่กินทั้งวันน่ะแต่ว่ากินทีละทีละน้อยนะผมกินทีละเม็ดสองเม็ดก็กินทั้งวันน่ะเอ่อเพื่อนๆก็ ถามมาว่ามีวิธีแก้ไขอย่างไรครับผม คือไก่ค่อนข้างจะผอมเอ่อผมก็เป็นหลายตัวนะอ่าส่วนใหญ่พวกที่ผมจับขึ้นล็อกชำใหม่ๆเนี่ย ล็อกชำใหม่ๆจะเป็นเกือบทุกตัวเลยวิธีการแก้ปัญหาของผมครับผม ก็คือ เอ่อ ผมจะให้ข้าวเป็นเวลาครับผมให้ข้าวเป็นเวลาแล้วก็ จะเอ่อจะใส่ภาชนะจะไม่ไม่ไม่ให้เขาเลี่ยราดนะช่วงที่เราเอ่อ เอ่อทำการแก้ไขเขานะเนาะ ก็ จะให้เป็นเวลา ทั้งเช้าทั้งเย็นแล้วก็จะให้เวลา ให้เวลาในการกินนะผมให้เวลาในการกิน ห้านาทีสิบนาทีครับผมไม่เกินสิบนาที คือเราให้เขาแล้วเนี่ยอย่างตัวนี้ ให้แล้วไม่กินเดี๋ยวประมาณห้านาทีสิบนาทีผมจะ มาเอาออกเลยเอาออก ทำแบบนี้ครับผมไม่เกินเจ็ดวันนะผมไม่เกินเจ็ดวันเขาจะกินอ่าจะกินดีมากอ่าทีนี้เราให้ไปปุ๊บไก่เขาจะรีบกินรีบกินรีบกินรีบอิ่ม เพราะว่าเขากลัวเรานำข้าวออกเราพยายามอย่าใส่ข้าวทิ้งไว้ทั้งวันอ่า แล้วก็อย่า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 ให้เขาเลี่ยราดสำหรับตัวไหนที่เอ่อกินข้าว ไม่ค่อยเยอะกินน้อยแล้วก็เอ่อไม่ค่อยกินข้าวอ่ะ ส่วนตัวไหนที่เขากินดีอยู่แล้วก็ ปกติก็ผมเนี่ยผมก็ให้แบบนี้เลย อย่างนี้เขาก็กินไม่เหลือตอนแรกๆก็ไม่กินผมก็ใช้วิธีการแก้ไขเนี่ยอย่างตัวนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยเนี่ย กินข้าวน้อยแล้วก็ ถามว่ากินน้อยไหมเขาไม่ได้กินน้อยแต่เขากินทั้งวันอ่าแต่กินทีละสองสามเม็ดอ่ากินทีละสองสามเม็ดผมก็จะใช้วิธีการแบบนี้ผมห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวผมมาเอาออกเลย ไม่เกินเจ็ดวันนะผมไม่เกินเจ็ดวัน ไม่เกินเจ็ดวันนี่กินแน่นอนหรือว่าเราจะทำการถ่ายยาก่อนก็ได้ถ่ายลุถ่ายยาถ่ายพยาธิก่อนแล้วก็เอ่อมาดูการเขาทีนึงถ้ายังไม่กินอีกก็มาใช้วิธีที่ผมทำอ่าถ้าวิธีที่ผมทำ ก็คือถ้าเราให้ข้าวเป็นเวลาแล้วจำกัดเวลาในการกินเขาแล้ว เขายังกินน้อยอยู่เหมือนเดิม ก็ใช้ขั้นเด็ดขาดครับผม นำไปออกกำลังเลยครับผมออกกำลังพอหน้าลายๆอ่าพอหน้าลายๆเดี๋ยวเขากินเองเดี๋ยวเขากลัวตายครับผมกลัวตายแล้วยังไงก็กินแต่ส่วนมากเอ่อที่ผมทำก็คือให้เวลาในการกินเขาห้านาทีถึงสิบนาทีไม่กินนำออกเลยไม่ต้องไม่ต้องไปสงสารเขาครับผมเป็นเป็นการเอ่อปรับเปลี่ยนนิสัยของเขา อ่าถ้าเขาเห็นข้าวอยู่ทั้งทั้งวันแบบเนี้ยเขาก็นึก ว่าจะกินยามไหนก็ได้กินเวลาไหนก็ได้เขาก็ค่อยๆกินไปมันก็ทำให้เขาเสียนิสัยในการกินเราให้เวลาเลยใส่กระป๋องให้เขา ให้ในปริมาณที่เหมาะสมครับผมอย่าไปให้เยอะเกินให้ปริมาณที่เหมาะสมก็พอให้ปุ๊บจับเวลาเลยห้านาทีถึงสิบนาทีไม่กินนำออกเลยเวลาเช้าวันหลังมาก็ทำเหมือนเดิมห้าถึงสิบนาทีนำออกเย็นห้าถึงสิบนาทีนำออกก็ประมาณไม่เกินสามวันสามวันเจ็ดวันเนี่ยต่อไปเขาจะกินเลยผมพอให้ไปปุ๊บเขาจะกินเลยพวกเนี้ยเป็นเหมือนกันหมดผมให้ปุ๊บก็จะกินแล้ว ตรงนี้ปรับปรับเปลี่ยนปรับนิสัยการกินเขา จำกัดเวลาในการกินครับผมก็จริงๆแล้วผมทำคลิปไปหลายคลิปนะ ผมลงคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละ เกี่ยวกับปัญหา ไก่กินข้าวน้อยกินข้าว เอ่อไม่เยอะ ทำให้ผอมแต่ถ้าเขายังเป็นแก้ทุกวิถีทางแล้วยังไม่หายก็ เพื่อนๆลองเอ่อวิธีขัดข้าวเนาะขัดข้าวเหมือนเอ่อขัดข้าวให้ไก่เลี้ยงนี่แหละผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละคือใช้ตะไคร้ตะไคร้มาขัดขัดเอาคายข้าวออกให้หมดเลยแล้วก็ ขัดล้างน้ำสามถึงสี่รอบผึ่งแดดให้แห้งผึ่งแดดให้แห้งแล้วก็ตอกไข่ครับผมตอกไข่ดิบๆเรานี่แหละใส่แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เขาไปเคลือบเม็ดข้าวแล้วก็นำไปผึ่งแดดผึ่งน้ำค้าง หนึ่งคืนก็พอ ผึ่งแดดผึ่งน้ำค้างแล้วรอให้แห้งแล้วก็ เอามาให้เขากินเลยทำเหมือนเอ่อ เอ่อเป็นข้าวไก่เลี้ยงเลยเนี่ยไก่กินจะสมบูรณ์แล้วไก่จะชอบกินครับผมเขาจะหอมเขาจะได้กลิ่นคาวของไข่แล้วมันจะหอมแล้วมันกินง่ายครับผมมันจะลื่นคอเพราะว่าตัวไข่มันจะไปเคลือบลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้เพื่อนๆก็ลองดูก็ส่วนมากแก้ปัญหาพวกนี้ก็หายครับผมหายเนาะก็ลองไปทำตามกันดูครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่ผมสวัสดีครับ